สวัสดีครับ พบกับช่างนันนะครับอู่ซ่อมรถยนต์หัวทะเลโคราชอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาพบเจอกับตัว Nismo นะครับ370 ของเรานะครับ จริงๆรถคันนี้ไม่ได้พบเจอปัญหาตัวใดนะครับ ไม่ขึ้นนะครับปัญหาโค้ดนะครับ หรือว่าเกี่ยวกับระบบการทำงานต่างๆนะครับ ของชิ้นส่วนเพียงแต่ว่าลูกค้ารู้สึกว่า มีอยู่บางครั้งนะครับ ที่ว่าอัดสู้ๆกับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมม้าเรามันไม่ถึงว่าจริงๆมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันมานะครับ ก็เลยสงสัยในตัว catalytic นะครับ หลายๆอู่แนะนำลูกค้านะครับ บอกว่าตัดทิ้งนะครับ หรือว่าซื้อใหม่นู่นนี่นั่นนะครับลูกค้าก็เลยค้นหาในช่องทาง YouTube นะครับ ปรากฏว่ามาเจอที่เรานะครับ ลองให้เราสำรวจดูซิว่าแคทของลูกค้าเนี่ยอยู่ในสภาพไหนนะครับ เดี๋ยวเรามีวิดีโอให้ชมนะครับ ว่าตอนนี้แคทลูกค้าอยู่ในสภาพไหนนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราถอดลูกแคทเราออกไปแล้วนะครับ ปรากฏว่าแคทของลูกค้าเนี่ย มี อธิบายได้ว่ามีอยู่ทั้งหมด2ท่อน นะครับ แต่ละท่อนของมันเนี่ยก็จะมีแคทอยู่2ลูกนะครับ แคทอยู่2ลูกนะครับ มีตัวเซ็นเซอร์ O2 จับอยู่ตัวกลาง นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ ช่องของบริเวณตัวหลังเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะรูแคบกว่าตัวรูด้านหน้านะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาเกิดขึ้นก็คือตัวหลังตันนะครับ ใช้คำว่าช่องเล็กลงนะครับ ช่องเล็กลงไม่ถึงกับตันจนอื้อวิ่งไม่ออกนะครับ ประเด็นคือคันนี้เนี่ยลูกค้าต้องการที่จะล้างนะครับ ระบบตัว catalytic นะครับ ทั้งหมด2ท่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าหลังจากการล้าง ตัวเศษสิ่งสกปรกที่ออกมานะครับ จะมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันดูครับ นะครับ ตอนนี้เราจะจัดการกับเจ้าตัว catalytic ทั้งสองลูกนี้นะครับด้วยน้ำยาพิเศษของเราเนาะที่สั่งนำเข้ามานะครับ เน้นอีกทีหนึ่งนะครับ หลายๆคลิปที่มาพูดนะครับ เราไม่ใช้เป็ดนะครับ เราไม่ใช้เป็ด นะครับ ซึ่งโลโก้ของเราจะอยู่ด้านหน้านะครับ <laughs> ไม่ให้เห็นนะครับไม่ เป็นความลับของสูตรเราเนาะของอู่เรา นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นผมจะแบ่งการเทน้ำยาเข้าไปนะครับ อย่างละครึ่งนะครับ อย่างละครึ่ง อึ๊บ นี่อีกเลย แคทของ350 370 ตัวนี้นะครับค่อนข้างใหญ่ นะครับค่อนข้างใหญ่ เพราะฉะนั้นน้ำยาที่เราใช้ไปนี้ค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะครับตัวนี้เราแบ่งไว้ล้างเซ็นเซอร์ให้กับลูกค้าไปด้วยเลย นะครับเซ็นเซอร์ก็มีทั้งหมด4ตัว โอเค ฟังจากเสียงแล้วน่าจะมาถึง เลยลูกแรกขึ้นมานะครับเลยลูกแรกขึ้นมานะครับระยะเวลาในการแช่ของเรานะครับเราจะใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ 30-40 นาทีนะครับ ขออนุญาตเลยนะครับเพราะว่าจริงๆอย่างที่ผมเรียนแจ้งแต่ต้นคลิปนะครับว่ารถของลูกค้าไม่ได้มีปัญหานะครับไม่ได้มีปัญหาเพียงแต่ว่าเราถอดออกมาในกรณีนี้เนี่ยเราอยากให้ลูกค้าเสียตังค์โดยเห็นผลนะครับโดยเห็นผล เสียตังค์ไปแล้วแล้วรถวิ่งดีขึ้นไหมนะครับเดี๋ยว defect ตรงนี้เดี๋ยวผมให้ลูกค้า feedback กลับมาอีกทีหนึ่งนะครับท้ายคลิปนะครับโอเคเดี๋ยวเรารอระยะเวลาในการล้างนะครับ นะครับคราวนี้เรามาดูคลิปต่อนะครับหลังจากอันนี้ก็คือเวลา6 โมงกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือมืดค่ำแล้วนะครับก็แช่ไปได้อยู่ประมาณสัก40 นาทีขึ้น นะครับ40 นาทีขึ้นเดี๋ยวเราจะมาดูผลงานนะครับหลังจากการที่เราล้างเข้าไปแล้วนะครับเศษต่างๆออกมาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเสร็จหลังจากนี้เดี๋ยวลูกค้าจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้ว นะครับเดินทางกลับกรุงเทพแล้วเดี๋ยวเราจะเร่งมือแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะมาดูกัน อึ๊บโอ้กัด อ่ะยก เห็นไหมครับ นะครับ น้ำยาไม่ใช่สีนี้นะครับดูเศษที่ออกมานะครับดูเศษที่ออกมาชัดเจนเลยครับว่าตัน คลอดไปขนาดไหนนะครับคลอดไปขนาดไหน นะครับไม่แน่ใจว่าในกล้องตอนนี้เห็นชัดแค่ไหนเนาะ นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกช็อตหนึ่งนะครับว่า หลังจากนี้เดี๋ยวตามผมมาทางนี้นะครับ มืดนิดนึงเอ็มลองเปิดกล้อง จะมืดนิดนึงนะครับ จะเทสให้ดูนะครับว่าเราใส่น้ำยาจากหัวเข้าไปน้ำ นะเห็นไหมครับ น้ำออกเลยนะครับน้ำออกเลยนะครับชัดเจนเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ย catalytic ของลูกค้าท่านนี้เนี่ยนะครับโล่งไปแล้ว นะครับโล่งแล้ว นะครับยังเหลืออีกลูกหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเทสให้ดู